ตัวใหญ่
แม่
มันใส่มันกันบอลหลอนบอลหลอนไหว อยู่ได้โดน ถ้าตัวหน่อยนะ
โอ้ย
โอ้ยบอกดีๆที่เราจะวางใส่ ยังไง ตัวใบใหญ่นะตัวมันหน่อย ก็หาแถวใดเราตั้งสิเด็กก็ใหญ่ๆนะ มันก็ได้หลายอยู่ได้นะ แต่เด็ดได้หลายอยู่ได้
แตงหมูนี่
มันบ่มี มันหายากมันหายากมันไม่มีถือไว้ถือไว้ถือไว้ แล้วคนแม่จะขุด ไส้เดือนใส่ขุน้อยนี้นะคะขุน้อย
ขุดน้อย
น้อยขุน้อยนะ
โอ้ย
โอ้ยบอกดีๆที่เราจะวางใส่ นี่ไงโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาดแล้ว ขาดเอ้ยขาด
ทาน ไม่ค่อยมีเนาะ โอ้มี นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นสามตัว
สามตัวแล้วถือไว้ถือไว้ถือไว้ แล้วคนแม่จะขุด ไส้เดือนใส่ขุน้อยนี้นะคะขุน้อย
ขุดน้อย
น้อยขุน้อย
เอ้ยจะเจอเลย
ไหนล่ะเอาเหลือครึ่งนึง หัวไม่ใส่ล่ะ
ว้าวมันว่าอะไรนะ นั่นไงพันวะ ขึ้นมาจังเลย แล้วก็ มูเดินชัดๆเลย
เหรอเอาเป็นขุ
เบ็ดมันหลาย เอาไม่หาย หายไปไหนล่ะ เอา
เบ็ดนั่นแหละ
อยากเรียนรู้ดิ
โอ้ยดินแบบว่า
กินบ่ไอ้ตอนแม่คนละ
ดินร่วนซนเลย
แม่
ใส่แป๊บเดียวมันก็
ไม่ได้หยุดบ่แม่
ฮะ
ที่จะหยุดดีกว่า
หยุดหยัง
หยุดเรียน
ก็พรุ่งนี้วันเสาร์ไง
อินก็เลยบอก
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยมีเนาะ โอ้มี นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นสามตัว
สามตัวแล้วก็ไปใส่ก่อนมาเด้อมาเด้อ
ขอไปกิน แต่ไปเล่นน้ำมูมาที่มันลมนะ
ไปใส่เบ็ดก่อนนะคะทุกคนไปใส่เบ็ดก่อนนะจ๊ะ
แม่
ได้ไส้เดือนมาแล้วจ้าทีนี้ก็เราก็จะไปใส่เบ็ดนะจ้า
ไม่เลือกลมมุกเบ
สวัสดีค่ะทุกคน
มันตกแล้ว
สวัสดีนะคะทุกคนจ้านะคะตอนนี้ก็ลมมาแล้วค่ะเหมือนฝนจะตกเนาะค่ะลมแรงมากเลยนะคะตอนนี้
ฝนตกแล้วแม่
เรา
เบ็ดมันหลาย เอาไม่หาย หายไปไหนล่ะ เอา นั่นไงพันวะ ขึ้นมาจังเลยแล้วก็ มูเดินชัดๆเลย
เหรอ
เบ็ดมันหลาย เอาไม่หาย หายไปไหนล่ะ เอา
นี่ไง
อ่า
ตัวใบใหญ่เนาะตัวมันหน่อย ก็หาเขาใดเราตั้งสิเด็กก็ใหญ่ๆนะ ตัวใหญ่
อ่า
เราใส่มัน กันบอลลอนไว้ อยู่ได้โดน ถ้าตัวหน่อยนะ ข้างไหนปูน
เวท500อันเลย
ตรงย่างออมไปทางนั้นไปใช้ทางนั้นปะ
ไหน
ไปย่างออมไปฝุ่นดิ
เดี๋ยว
นี่ข้าวลำเย็นสบายที่ทุ่งนานะจ๊ะ เย็นมากเลย เอาสนิทไปอย่างละเนาะไปใส่ก็ยังไงโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาดเนาะ กูขาดเอ้ยขาด
ทาน มีนี่ไง
ดูดิน
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
มันต้องดูตรงไหน
ไม่ใช่มันเป็นไส้เดือนนี่เลยจ้านะคะ น้องภูมิขุดเจอไหมตรงนี้ ไม่เจอเหรอเดี๋ยว
เรียนกับงูดิน งูดินอยู่มือ
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวคนแม่จะ ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวคนแม่จะขุด ไส้เดือนใส่ขุน้อยนี้นะคะขุน้อย
ขุดหน่อย
น้อยขุน้อย
อะไรมันคืนมาแล้วมันก็
อ๋อ
แผลไม่เสียเลย
นะ
โอ้ย
โอ้ยบอกดีๆที่เราจะวางใส่ นี่ไง
อ่า
ตัวใบใหญ่นะตัวมันหน่อย ก็หาเขาใดเราตั้งสิเด็กก็ใหญ่ๆนะ น้องภูมิขยับมาตรงนี้สิเดี๋ยวจะดูตรงนี้ว่ามันมีไส้เดือนไหม ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวคนแม่จะขุด ไส้เดือนใส่ขุน้อยนี้นะคะขุน้อย
ขุดหน่อย
น้อยขุน้อย
1 2 3 4 4 โต
เรากำลังจะมาขุดไส้เดือนนะคะเนาะค่ะไส้เดือนเพื่อจะไปใส่เบ็ดนะคะ เราก็เตรียมเบ็ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาขุดเราเลือกมุมขุดตรงนี้เลยจ้านะคะ น้องภูมิขุดเจอไหมตรงนี้ ไม่เจอเหรอเดี๋ยว
เรียนกับงูดิน งูดินอยู่มือ
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวคนแม่จะนี่ไงโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาดเนาะ กูขาดเอ้ยขาด
ทาน นะ
โอ้ย
โอ้ยบอกดีๆที่เราจะวางใส่ กดเงี้ยวกดเงี้ยวเป็นเงี้ยว เอาสนิทละไปไปใส่ก่อน อุ้ยเป็นหยังเป็นหยัง
ไม่
เข้าโรงเรียน วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็บ่ได้เข้าโรงเรียน อุ้ยตัวใหญ่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ไง ไม่เจอเลยใช่
นะคะ
อุ้ยนางงูดิน งูดินไปแล้วงูดินจะเป็นสีดำๆบรรยากาศเอาไปใส่ก่อนมาเด้อมาเด้อ
เราไปกิน เราไปเล่นน้ำมูมาที่มันลมน้ำ
ไปใส่เบ็ดก่อนนะคะทุกคนไปใส่เบ็ดก่อนนะจ๊ะ
แม่
ได้ไส้เดือนมาแล้วจ้าทีนี้ก็เราก็จะไปใส่เบ็ดนะจ๊ะ
ไปเรียกลมรถเบรก เฮ้ยจะเก่งเลย
ไหนล่ะอันนี้เหลือครึ่งนึง หัวไปใส่ล่ะ
ว้าวมันมีว่าอะไรนะ
ไม่ค่อยมีเนาะ โอ้มี นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นสามตัว
สามตัวแล้ว มีนี่ไง
ดูดิน
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
มันต้องดูสิ่งใด
ไม่ใช่มันเป็นไส้เดือนนี่ไง โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาดแล้ว ขาดเอ้ยขาด
ค่ะ
ปึ๊บลมเลย
บ๊ายบายค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะเดี๋ยวจะพาลงทุ่งนาเนาะเอาเบ็ดไปลงทุ่งนาใส่เบ็ดจ้าสวัสดีค่ะ
อู้แบบ มันเลย เบ็ด500อันเลย
ตรงนี้ออกไปทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นปะ ไปนั่งออกไปขุนดิ
เดี๋ยว
ไม่ค่อยมีเนาะ โอ้มี นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นสามตัว
สามตัวแล้วนี่ไง โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาดแล้ว ขาดเอ้ยขาด
ค่ะ นี่เลยจ้านะคะ น้องภูมิขุดเจอไหมตรงนี้
ตัวนี้
ไม่เจอเหรอเดี๋ยว
เรียนกับงูดิน งูดินอยู่มือ
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวคนแม่จะ น้องภูมิขยับมาตรงนี้สิเดี๋ยวจะดูตรงนี้ว่ามันมีไส้เดือนไหม ตัวใหญ่
แรก
เราใส่มัน กันบอลลอนไว้ อยู่ได้โดน ถ้าตัวหน่อยนะ
เบ็ด500อันเลย
ตรงนี้ออกไปทางนั้นไม่ใช่ทางนั้นปะ ไปนั่งออกไปขุนดิ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่แล้วสุดยอดเลย
เป็นพ่อมันว่าแม่มัน พ่อว่าแม่มัน
ถือไว้ถือไว้ถือไว้ เดี๋ยวคนแม่จะขุด ไส้เดือนใส่ขุน้อยนี้นะคะขุน้อย
ขุดน้อย
น้อยขุน้อยใส่แป๊บเดียวมันก็
ไม่ได้เยอะบ้างไหม
ฮะ
ที่เยอะดีกว่า
หยุดหยัง
นิดนึง
ก็พรุ่งนี้วันเสาร์ไง
อินก็เลยบอก
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ไม่ได้ ไม่ค่อยมีเนาะ โอ้มี นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เป็นสามตัว
สามตัวแล้วนั่นแหละ
อยากเรียนรู้ดิ
โอ้ยดินแบบว่า
เป็นบ่อยตอนแม่คนละ
ดินร่วนซุยเลย
แม่เราไปซื้อ
เอาไปใส่ก่อนมาเด้อมาเด้อ
เราไปเรียนน้ำมูมาซื้อโลมา
ไปใส่เบ็ดก่อนนะคะทุกคนไปใส่เบ็ดก่อนนะจ๊ะ
แม่
ได้ไส้เดือนมาแล้วจ้าทีนี้ก็เราก็จะไปใส่เบ็ดนะจ้าเรากำลังจะมาขุดไส้เดือนนะคะเนาะค่ะไส้เดือนเพื่อจะไปใส่เบ็ดนะคะเราก็เตรียมเบ็ดมาแล้วเรียบร้อยนะคะทีนี้เราก็จะมาขุดเราเลือกมุมขุดตรงตัวใหญ่แล้วสุดยอดเลย
ซื้อโลหมดเบ เป็นพ่อมันว่าแม่มัน พ่อว่าแม่มัน
ใส่แป๊บเดียวมันก็
ไม่ได้เยอะบ้างไหม
ฮะ
ที่เยอะดีกว่า
หยุดหยัง
นิดนึง
ก็พรุ่งนี้วันเสาร์ไง
อินก็เลยบอก
พรุ่งนี้วันเสาร์ก็ไม่ได้ ตัวใหญ่
แรก
เราใส่มัน กันบอลหลอนบอลหลอนไหว อยู่ได้โดน ถ้าตัวหน่อยนะ
อันนั้นไงพันวะอ้าวกูได้กูได้ นี่คือง่ายจังเลย แล้วก็ งูเดินจากขาดเลย
นี่ไง โอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขาดแล้ว กูขาดเอ้ยขาด
ทาน นี่ไงเนี่ย
อ่า
ตัวใบใหญ่นะตัวมันหน่อย ก็หาเขาใดเราตั้งสิเด็กต้องใหญ่ๆไหม เข้าโรงเรียน วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ก็บ่ได้เข้าโรงเรียน อุ้ยตัวใหญ่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้ได้แล้วได้แล้วตัวใหญ่ตัวใหญ่นี่ไง มีนี่ไง
ดูดิน
ได้แล้วได้แล้วหนึ่งตัว
มันต้องดูกันใหญ่
ไม่ใช่มันเป็นที่ มันเป็นไส้เดือนแต่